สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงแรกของมือวันที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤศจิกายนนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทาง เน้นย้ำโค้งสุดท้ายค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางจากพระอาจารย์สายใหม่ค่ะ เอาแนวทางของพระอาจารย์สายใหม่ในคลิปนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกัน ค่ะพระอาจารย์ค่ะ
อ่าเจริญพร
ค่ะ
อืมสิเอา อ่าโค้งสุดท้ายเนาะมันนี่เนาะ
โค้งสุดท้ายใกล้เข้ามาแล้วค่ะพระอาจารย์
อืมอันนี้ยี่สิบเก้าแล้วยี่สิบแปดแล้ว
ยี่สิบแปดแล้วค่ะ
เออยี่สิบแปดแล้ว
ค่ะ
เอาสามตัวก่อน
ค่ะ
เจ็ดสี่ห้า
เจ็ดสี่ห้าค่ะ
สองสี่ห้า
สองสี่ห้าค่ะ
อ่าเจ็ดหกสาม
เจ็ดหกสามค่ะ
แปดหกสาม
แปดหกสามค่ะ
อ่า อ่าสี่คู่ตัวนี้ละ
ค่ะ
วันนี้ล่างเด้อวันนี้เด้อ
ค่ะ
เน้นไปที่เจ็ดเก้า
ล่างมีตัวใดแน่ก็คะ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าค่ะ
กับศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าค่ะ
วิ่งบนล่างแปดกับไอ้สี่กับเก้าเอ้ยแปดกับเก้านะ
วิ่งบนล่างแปดกับเก้าค่ะ
อ่า แต่ว่าให้กันอ่า ไอ้ โอ้บ่บ่มีดอกไปเบิดเท่านี้ละ อ่า มีแค่นี้ละ
กันตัวใดคะพระอาจารย์
เอ๊ะแต่ว่า แต่ว่าจะให้วิ่งแปดกับเก้าแต่ว่าให้ให้ระวังเลย ให้ระวังเลยเจ็ด เจ็ดแปดแปดนี่นะ
เจ็ดแปดแปดสวัสดีคะ
มันเดี๋ยว เดี๋ยว อืม เจ็ดแปดโอ้บ่บ่บ่เอาดอกบ่เอาดอก
บ่เอานะคะเจ็ดแปดแปดบ่เอานะคะ
บ่เอาดอก ตอนเลขมันมันหวยกว่านี้มันมันหนีสี่ไปบ่ได้นะ เออสี่กับแปดอะ
ค่ะ
แปดมันก็ให้ มันเด้แปดแปดมันก็เสียงสงสัยสิดอก
ค่ะ
เออ นี่นะเอาแก่นๆงวดนี้ไอ้ที่ให้คลิปก้อนนั่นมันมันมันตีกลับเนาะแม่นบ่
ค่ะ
ตีกลับแปดห้าแปดแล้วก็แปดเจ็ดนี่กันยังยังแปดเจ็ดนั่นล่ะเอาแปดเจ็ดไว้น้ำรถ
แปดเจ็ดสวัสดีค่ะ
เอาแปดเจ็ดไว้น้ำนอกกันบ่บ่เอาดอกหรือว่าเปลี่ยนไปเลยไป
แปด แปดเจ็ดนะคะ
จะเอาเอาในคลิปใหม่นี่เลย
ค่ะ
เอ่อคลิปก่อนนั่นเปอร์เซ็นต์มันก็มันจะเป็นที่หาบ่เป็นหาที่เราเป็นที่หาเอาเอาของสี่เด้อเอาเอาตัวกันไว้เด้อ
ค่ะ
เอาหกสี่สี่ไว้
กันหกสี่สี่นะคะ
อ่าหกสี่สี่ถ้าเอาครบทิปก็เป็นถ้าเอาครบทิปก็เป็นเอ่อห้าสี่สี่น้ำนะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อหกห้าสี่สี่หกสี่สี่เลขล่างให้เน้นที่ศูนย์เก้าเด้อ
ล่างนั่นศูนย์เก้าค่ะ
ก็พอๆกันไปศูนย์เก้ากับเจ็ดเก้าพอๆกันนะ
จ้ะ
เลขบนให้เน้นที่เจ็ดสี่ห้าสองสี่ห้า
เจ็ดสี่ห้า สองสี่ห้า ค่ะ
เจ็ดหกสามแปดหกสามกันไว้ร้องไว้
ค่ะ
อ่าเอาเขาว่านี่มันจะเข้าว่าได้ไหม
<laughs>
เอาจริงแน่ว่ามันติดติดทั้งบนทั้งล่างเลยคิดว่านะ
โอ้ค่ะ
แต่ว่าตัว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 นี้อยากเข้าความฝันไม่ได้
ตัวไหนคะ
ตัวนี้นะตัวไอ้ตัวเก้าเหรอตัวเจ็ดเก้าเนี่ยนะ
ฝันว่าจังไหนล่ะคะพระอาจารย์
โอ้ยฝันว่าได้ไปจับเอากบยังว่ากบหลายหลายอยู่ในไอ้
อืม
สาไหม
ค่ะ
ข้างกุดไหมมีแต่เตะกบไหม
โอ้
โอ้ยกบมีแต่กบไม่ค่อยไหม
จับ จับได้หลายปานใดล่ะคะพระอาจารย์
ไม่ได้ นะ
จับได้หลายบ่คะกบ
โอ้กบหลาย
บ่อันได้หลายบ่จับ จับได้หลายบ่คะ
เลยหลายเลยเจ็บว่าเจ็บเจ็บคู่กันนะแต่ว่ามันกบหลายมันจะบ่เป็นตองตองเก่าว่าเพราะว่า
ว้ายก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เดะค่ะพระอาจารย์ อันแห่ง
มีสิทธิ์เนาะมัน
แห่งสัญจรเดะค่ะ
เอออาจเป็นไปได้เพราะเพิ่ก็มากกว่าเก่าเลยก็บอกว่าถึงแล้ว
ค่ะ
อ่าเอากันไว้ก็ดีกันแล้วเนาะ
ฝันไปจับกบบ่ติกบบักหลายติค่ะ
เออกันนั้นโอ้คักแต่เนาะบัดนี้ว่าซั่นเนาะ
ว้ายจับได้แล้วมันก็สิบ่ได้บ่เนาะพระอาจารย์
บัดมา เออบัดมาเบิ่งเขากับเลขวิ่งพอดีเนาะวิ่งแปดสองเก้านี่ว่าซั่นเนาะ
ค่ะ
วิ่งเก้าสองแปดวิ่งแปดสองเก้ามันสิแม่นตัวคิดว่า
ค่ะ อื
เอา
ม
เมื่อวานนี่ก็โยมอ่าอีหยังล่ะ
จ้าพระอาจารย์
นะสิให้พร
พระอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวข้าหน่อยทวนก่อนเด้อค่ะ มีเจ็ดสี่
อยู่
มีเจ็ดสี่ห้าสองสี่ห้าเจ็ดหกสามแปดหกสามอ่าแล้วก็ล่างนี่มีเจ็ดเก้าศูนย์เก้า แล้วก็มีอ่าแปดเจ็ดตัวกันมีหกสี่สี่กับห้าสี่สี่นะคะ
เออ อืมอืมนั่นล่ะ
จ้าพระอาจารย์ก็ฝันว่าจับกบได้เต็มเอเล่แล้ววัติค่ะ
อืมแต่ว่ามันมันเป็นลางเด้อ
อันจับกบนี่ปะคะ
ลาง เออลางโดยตรงเลยล่ะไอ้เก้าเนี่ยบ่ต้องไปคิดเป็นบนน้ำ
ค่ะ
ลางอย่างเดียวเลย
ค่ะ
เออบ่ต้องไปคิดว่าเป็นบนมันเป็นลาง
จ้ะ
เออ
ได้ค่ะ
นะ
จ้ะ
ทางให้พรบัด
ค่ะ
สิ่งที่น่าเกลียดคือความชั่วสิ่งที่น่ากลัวคือความคิด สิ่งที่ช่วยชีวิตคือธรรมะอาเจริญพร
ขอบคุณค่ะ พระอาจารย์กราบนมัสการนะคะ สาธุค่ะ
เออ
จ้ะ
เออคุณจริงคุณทำพวกปรักษาอยู่เย็นเป็นสุขเด้อโยมเบิ่งรวยสี่หาหกเด้อ
จ้า ขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
สาธุค่ะ สรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะแนวทางจากพระอาจารย์สายใหม่นะคะ พี่น้องคะเอางวดนี้นะคะ วิ่งบนล่างค่ะแปดกับเก้าค่ะ แนวทางของพระอาจารย์ค่ะมีเจ็ดสี่ห้า สองสี่ห้า เจ็ดหกสาม แปดหกสามนะคะโตกันหกสี่สี่ห้าสี่สี่ค่ะ พี่น้องคะชุดล่างค่ะมีเจ็ดเก้าศูนย์เก้าแปดเจ็ดนะคะพระอาจารย์เล่าเน้นเจ็ดสี่ห้า สองสี่ห้าล่างเน้นเจ็ดเก้ากับศูนย์เก้าค่ะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ เอาพี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายช่วงแรกนี้นะคะ แนวทางจากพระอาจารย์สายใหม่ค่ะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ แล้วก็อย่าลืมพี่น้องคะถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางของพระอาจารย์สายใหม่ค่ะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมนะคะ พี่น้องคะผู้ละใบสองใบ หาเทียมีโชคไปน้ำกันในงวดมือวันที่หนึ่งธันวาคมเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับโค้งสุดท้ายช่วงแรกนี้นะคะ แนวทางจากพระอาจารย์สายใหม่นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทาง จากพระอาจารย์สายใหม่ค่ะ แล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ พี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางของพระอาจารย์สายใหม่ค่ะ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายทั้งเบิดทั้งมวลกับมีเพียงซ้ำนี้ค่ะ พี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ